เจ้าของบ้านตรงนั้นคิดว่ารายการแอบถ่าย
อ๋อ
เขาก็ไม่คว้าโทรศัพท์จากมือพี่เต้ยไปเลยปุ๊บกดวางปั้งเดินเข้าบ้าน เขาก็ ค่อนข้าง ระแวงว่าทางเราจะ ถ่ายรายการไว้ด้วยหรือเปล่า
อืม
เขาค่อนข้างที่จะไม่ไว้ใจตอนแรกพี่เต้ยเข้าไปก็ไปถามชื่อเขาเลยว่าที่บ้านหลังนี้มีคนชื่อหนูนีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมพี่เต้ยก็ลืมแนะนำตัวไป
อ๋อ
แนะนำแล้วคุณเป็นใครล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือแฟนกันเหรอครับ
ก็ ไม่รู้ พี่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร
อ๋อ
พอถามถึงคนชื่อหนูนีปุ๊บเขาก็บอกว่าอ๋อก็เป็นพรรคพวกกันนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้รายละเอียดคุณ ห้ามถ่ายรายการ
อ๋อครับ
อย่าเพิ่งถ่ายรายการแล้วเขาก็ไปคุยกันพี่ก็ไม่ได้รู้ว่าบทสนทนาระหว่างสองคนนี้เป็นยังไงแต่ว่า เขาบอกว่าเขามาฝากชื่อไว้ที่บ้านหลังนี้เฉยๆคนชื่อหนูนี
อืม
แล้วก็ตอนนี้ไปวิ่งงานไปทำงานอยู่ที่ กรุงเทพ